สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ พาธรรมท่านหำมายามเบ็ดครับ ยามเบ็ดโฟมครับ เหยื่อหอย ตัวนี้เบิ้งครับเป็นคือบ่ครับหลังนี่ มีดินนะครับ มีดินอยู่ แต่ว่าท่านประธานมันจะ ตึงๆแน่มือนี่ สิคือบ่ มีวะ
นี่เนาะ
โอ้มีครับตัวบักใหญ่ครับ ตัวบักใหญ่ครับ เบิ่งดูเป็นประธานหำมันจะเอาจั่งใดเนาะโอ้ดิน ลากขึ้นมาก่อนลากขึ้นมาก่อนลากขึ้นมาลากขึ้นมา โอ้บักใหญ่ครับบักใหญ่ บักใหญ่บักใหญ่ โอ้หมันละหมันละขั้นแรกกับหมันเลยครับ ว่าประธานประธานหำมันจะ แก่น้ำทิพย์ หลายพด จักสิไหวบ่ไหวพุ่นนะ โอ้ย เอาขึ้นมาขึ้นมา โอ้ท่านประธานหำมันเนี่ย บอกแล้วว่า จะ สมุนไพรน้ำใส จะจัดหลายว่ะ จัดหลายพดบอกเมื่อคืนเนี่ย
จัดหนักเข้ากัน
ฮะ จัดหนัก
เอา
ขึ้นได้วะเนาะวะเนาะ อืม อืม เอาคนน่ะ โอ้ธรรมท่าน เอาโชว์ดูโชว์ดู เอาโอ้ใหญ่ตัวนี้ เอาเอาเบิ่งขั้นอื่นด้วยเอา เดี๋ยว นะครับ ผลงานธรรมท่านหำ โอ้บักไงครับพี่น้อง ครับนี่
เดี๋ยวมาขวามาผู้การ
บรรยากาศท้องทุ่งนาอยู่ปัตตานีครับลูกอีสานพัฒทินหากินปัตตานี ไปอยู่ไสก็หากินให้เขาครับ นี่มาใส่เบ็ด ใส่ไว้แต่มือว่านเนี่ยครับมือแรงมือสองเขาก็มายาม นี่แหละครับขั้นแรกกับหมานเลยครับ ท่านหำ ยามไหวบ่ล่ะท่านหำ
เอามาขวาผู้การ
บ่ไหวละ
ครับ
แล้วมันจัดหลายหลาย
จัดหนัก
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สถานีลูกอีสานครับ ขอบคุณแล้วครับสวัสดีครับ